เมื่อประมาณเกือบร้อยปีที่ผ่านมาในช่วงสมัยนั้น บ้านเมืองยังเต็มไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรสายน้ำที่อุดมสมบูรณ์ไม่แห้งแล้งบริเวณป่าไร่นาห้วยหนองคลองบึงทั่วไปมีสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หากินอยู่เกลื่อนกล่นเก้งกวางหมูป่าลิงค่างชะนีมีให้เห็นอยู่ทั่วไป ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งเขตภาคกลางมีชายหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีอาศัยอยู่กับพ่อแม่และพี่สาวบ้านเรือนของหนุ่มคนนี้อยู่กลางนาซึ่งมีต้นไม้อยู่เรียงรายมีบึงน้ำกว้างใหญ่น้ำขังไม่เหือดแห้งตลอดทั้งปี บึงน้ำใสเย็นแห่งนั้นมีฝูงนกนานาชนิดนับร้อยพันบินมาหากินนกกระยางนกพิราบนกเขานกเอี้ยงนกกระจาบส่งเสียงร้องกันเจียวจ้าวเส่งแซ่พวกพรานนกหลายคนในหมู่บ้านแห่งนั้นต่างพากันถือปืนแก๊ปบ้างหน้าไม้บ้างบางคนก็ใช้หนังสติ๊กเป็นอาวุธบ้าง สะพายย่ามเดินก้มๆเงยๆหมอบหมอบคลานคลานไปตามพื้นดินซุ่มซ่อนสุมถุมพุ่มไม้เพื่อยิงนกเหล่านั้นมาถอนขนปิ้งย่างคั่วแกงกินตามประสาชีวิตชนบทที่คุ้นเคยกับการทำปาณาติบาตเลี้ยงชีพกันเรื่อยมา ชายหนุ่มวัยรุ่นคนนี้ก็เช่นกันเขาชอบยิงนกล่านกเป็นชีวิตจิตใจเสร็จจากการทำนาว่างงานบ้านคราวใดก็จะต้องถือปืนแก๊ปออกจากบ้านไปล่านกเสมอเสมอ การออกไปล่าแต่ละครั้งก็ไม่เคยพลาดจะต้องได้นกติดมือกลับมาเป็นพวงทั้งนกเล็กนกใหญ่ เอามาปิ้งย่างแบ่งให้เพื่อนๆและคนที่กินเหล้าในหมู่บ้านได้กินกันเป็นประจำการกระทำของชายหนุ่มวัยรุ่นคนนี้พ่อแม่และพี่สาวของเขาไม่เห็นด้วยเท่าใดนักโดยเฉพาะพี่สาวมักจะห้ามปรามตักเตือนอยู่บ่อยครั้งว่า เจ้าน้อยแกจะยิงนกล่านกมาทำไมมากมายล่ามาได้ก็ไม่เห็นแกจะกินเองสักเท่าไหร่เอาไปให้คนขี้เหล้ากินไม่เกิดประโยชน์เลยเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆพระท่านสอนไว้คนทำบาปมากตายไปจะตกนรกนะ ชายหนุ่มได้ฟังพี่สาวเตือนก็หัวเราะยักไหล่ไม่เชื่อฟังย้อนถามพี่สาวว่า พี่ นรกอยู่ไหนพี่เคยเห็นแล้วเหรอแค่ได้ยินพระเทศก็เอามาอ้างแล้วฉันไม่เชื่อพี่หรอกอย่ามาทำเป็นรู้ดีไปหน่อยเลย พี่สาวได้ฟังก็โมโหที่น้องชายดื้อรั้นทะเลาะกันเป็นประจำด้วยนิสัยที่ชอบยิงนกของน้องชายนี้ทะเลาะกันแต่ก็ไม่โกรธเกลียดกันเพราะคนเป็นพี่สาวนั้นหวังดีดุน้องว่าน้องก็เพราะไม่อยากให้ทำบาปกรรม อยู่มาวันหนึ่งชายหนุ่มผู้เป็นน้องไปงานแต่งงานของคนข้างบ้านประเพณีแต่งงานหรือไม่ว่างานใดๆในหมู่บ้านสมัยก่อนเขามักจะต้มเหล้าเลี้ยงแขกกันเป็นไหๆเป็นเหล้าขาวที่ทำจากการหมักข้าวเหนียวนึ่งผสมกับแป้งหัวเชื้อสาเหล้าเติมน้ำลงไปหมักใส่ไหใส่โอ่งทิ้งไว้หลายๆวันก็จะกลายเป็นเหล้าขาวที่ชาวบ้านชนบทนิยมดื่มกินชายหนุ่มคนที่ชื่อน้อยคนนี้ก็ไปนั่งร่วมวงกับเขาด้วย ดื่มเหล้าพูดคุยเฮฮากันอย่างสนุกสนาน ขณะนั้นลุงบางผู้อาวุโสในวงเหล้าคนหนึ่งเอ่ยขึ้นว่า เจ้าน้อยเอ็งเป็นคนใช้ง่ายกว่าใครๆลุงใช้หน่อยนะ แกไปที่บ้านของลุงลุงเอาไก่ขังไว้ในสุ่มสองตัวเอ็งไปเอามาเชือดถอนขนแล้วต้มกินแกล้มเหล้ากันไป ชายหนุ่มก็เป็นคนว่าง่ายตามที่ลุงคนนั้นบอกเขารีบไปที่บ้านของแกซึ่งอยู่ใกล้ๆจับไก่ในสุ่มสองตัวเป็นไก่ดำเอาปอมัดขาของมันไว้ไม่ให้มันวิ่งหนีเขากับเพื่อนรุ่นเดียวกันอีกคนหนึ่งเมื่อได้ไก่มาแล้วเพื่อนที่ไปด้วยกันก็พูดบอกว่า น้อยข้าจะก่อไฟต้มน้ำให้เดือดเอ็งเชือดไก่นะเชือดไก่รอข้าข้าจะไปหาหม้อหาฟืนชายหนุ่มก็พยักหน้าตอบไม่ขัดข้องทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ยังไม่เคยฆ่าไก่มาก่อนเลย แม้จะเคยฆ่านกมามากมายแต่ก็เป็นการฆ่าด้วยการยิงระยะไกลด้วยปืนแก๊ปและหนังสติ๊กชายหนุ่มจับไก่ตัวแรกมาปาดเชือดด้วยมีดแต่ด้วยความไม่ชำนาญไม่เคยทำมาก่อน พอเขาเอามีดเชือดลงไปที่คอของมันไก่ตัวนั้นก็ดิ้นรนส่งเสียงร้องสะบัดปีกพึบพับด้วยความเจ็บปวดเขาตกใจปล่อยมือไก่ตัวนั้นก็ดิ้นรนจนเชือกปอที่มัดอยู่หลุดออกมันวิ่งหนีส่วนเซไปทั้งๆที่เลือดไหลออกมาจากลำคอเสียงร้องของมันดังลั่นไปทั่วบริเวณมันวิ่งหนีไปแต่ชายหนุ่มก็วิ่งตามไล่จับมันมาได้ไก่เคราะห์ร้ายบาดเจ็บตัวนั้นร้องครวญครางคล้ายจะขอชีวิตแต่ชายหนุ่มไม่สนใจจับมันมาได้แล้วก็เอามีดเชือดซ้ำ มันดิ้นดิ้นดิ้น แล้วก็สิ้นใจตายคามือของเขาและอีกตัวหนึ่งเขาก็ทำอย่างเดิมแต่ตัวหลังเขาไม่ปล่อยให้มันดิ้นหนีจับมันไว้แน่นเอามีดเชือดจนมันแน่นิ่งไป เขาเมื่อเชือดไก่สำเร็จแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายจับมันลวกถอนขนต้มไปกินแกล้มเหล้ากันอย่างอร็ดอร่อยเพลิดเพลินแล้วก็ลืมเลือนเรื่องนั้นไป อยู่มาวันหนึ่งในตอนบ่ายตาลุงขี้เหล้าคนนั้นได้จับเต่าใหญ่ตัวหนึ่งมาได้แกเอาตาข่ายมัดเต่าตัวนั้นลากผ่านไปทางหน้าบ้านของเขาและพี่สาวหมาสองตัวที่เลี้ยงไว้มันเห็นมันก็พากันออกไปเห่าเสียงดังขรมพี่สาวโผล่หน้าออกไปมองเห็นเต่าตัวใหญ่ถูกตาลุงมัดลากไปก็บังเกิดความสมเพชเวทนาสงสารจับใจเธอรีบกลับเข้าบ้านเอาเงินที่สะสมไว้เดินไปหาน้องชายซึ่งกำลังปั้นลูกกระสุนดินเหนียวไว้สำหรับยิงนกอยู่แล้วอ้อนวอนขึ้นว่า น้อย พี่วานหน่อยเถอะเมื่อกี้พี่เห็นตาบางขี้เมาแกจับเต่าตัวใหญ่ลากผ่านหน้าบ้านของเราไปพี่สงสารมันพี่อยากช่วยชีวิตมันเอ็งเอาเงินเนี้ยไปขอซื้อเข้ามานะไปรีบไปช่วยพี่หน่อยเถอะ ทำไมพี่ไม่ไปซื้อแกเองล่ะ พี่ไม่กล้าพี่ไม่คุ้นกับแกเอ็งเคยกินเหล้ากับแกบ่อยไม่ใช่เหรอไปอย่าช้าพี่ขอแรงหน่อย ไม่เอาขี้เกียจวิ่งตาม ชายหนุ่มปฏิเสธพี่สาวแต่พี่สาวก็ยังคงอ้อนวอนอยู่เช่นนั้นจนในที่สุดเขาก็ใจอ่อนกำเงินที่พี่สาวมอบให้วิ่งตามหลังตาบางขี้เมาไป ลุงบางลุงหยุดก่อนหยุดก่อน อะไรวะเจ้าน้อย ตาบางขี้เมาหยุดหันหน้ามาถามอย่างสงสัย ลุงเอาเต่าใหญ่มาจากไหนนั่นจะเอาไปทำอะไร เอามาจากบึงข้าเจอมันข้าจะเอามันไปแกงกิน ตาบางตอบ ลุงขายให้ฉันเถอะนะพี่สาวของฉันเขาอยากได้ให้ฉันวิ่งตามมาขอซื้อนี่เงินอยู่นี่ ตาบางขี้เหล้าพอเห็นเงินก็ดีใจยอมขายให้ทันทีเพราะอยากได้เงินซึ่งมีค่ามากกว่าเต่าที่แกจับมา ชายหนุ่มนำเต่าใหญ่ตัวนั้นกลับไปบ้านอุ้มมันไปวางไว้ต่อหน้าของพี่สาว พี่สาวซึ่งเป็นหญิงใจบุญก็ดีอกดีใจพูดขอบอกขอบใจน้องชายเป็นการใหญ่ ดีมากเจ้าน้อยเราทำบุญช่วยชีวิตเต่าด้วยกันเต่าเป็นสัตว์มีอายุยืนการปล่อยเต่าช่วยให้มันรอดตายได้มีอานิสงส์แรงนะ พี่สาวบอกแล้วก็เอาสีน้ำมันซึ่งมีอยู่มาเขียนชื่อของตัวเองลงไปที่กระดองใต้ท้องของมัน เขียนทำไมพี่ ชายหนุ่มถามพี่สาว ก็เขียนไว้เป็นอนุสรณ์หากมีคนเห็นและจับมันได้รู้ว่ามันเป็นเต่าปล่อยมีเจ้าของเขาจะได้ไม่ฆ่ามัน พี่สาวบอกแล้วก็ชวนเขาไปเป็นเพื่อนไปปล่อยเต่าตัวนั้นในดงหญ้าริมบึงที่ลับตาของผู้คนชายหนุ่มก็ไปการปล่อยเต่ากับพี่สาวในครั้งนั้นเป็นความดีเป็นทานชีวิตเพียงครั้งเดียวของเขาที่เคยทำตอนอายุได้ประมาณสิบเก้าปี ต่อมาเมื่อวันเวลาผ่านพ้นไปประมาณหกเดือนเป็นช่วงฤดูหนาวชายหนุ่มผู้นี้ได้เกิดอาการปวดฟันอย่างหนักปวดอย่างแสนสาหัสจนคางบวมเป่งกินอาหารไม่ได้เขานอนซมอยู่ในเรือนอย่างทุกข์ทรมาน พี่สาวผู้แสนดีของเขาก็พยายามดูแลปลอบใจหายามาทาเหงือกมาอุดฟันซี่ที่ปวดให้แต่อาการปวดก็ไม่ทุเลาเบาบางลงเลยชายหนุ่มนอนซมอยู่บนเสื่อกลางบ้านอาการปวดกำเริบมากขึ้นมากขึ้นจนในที่สุดเขาก็บังเกิดความรู้สึกที่แปลกประหลาดคือมีอาการใจสั่นวูบวาบเขาหลับตาลงอย่างอ่อนแรงทันใดนั้นเขาก็ได้เห็นชายฉกรรจ์รูปร่างกำยำสี่คนนุ่งกางเกงแดงเสื้อแดงเดินขึ้นมาบนเรือนด้วยท่าทางน่ากลัว ถึงเวลาของแกแล้วไปกับลุง ชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้นพูดบอกด้วยเสียงดุดุ ชายหนุ่มครั้นได้เห็นก็กลัวจนตัวสั่นพูดถามขึ้นว่า ไปไปไหนพวกลุงจะให้ฉันไปไหน ฉันฉันไม่ไป ฉันไม่ไป ไป เร็วเข้าตามมา เสียงพูดนั้นมีพลังอำนาจมากชายหนุ่มไม่อาจขัดขืนจำต้องลุกเดินตามไปด้วยความกลัวเกรงราวกับถูกมนต์สะกดพี่สาวของเขากำลังซักผ้าอยู่ชานเรือน พี่ พี่ ชายหนุ่มร้องเรียกแต่พี่สาวของเขาไม่ได้ยินและไม่หันมามองเลยทั้งๆที่ก็อยู่ใกล้กันนิดเดียว ไม่ต้องเอะอะโวยวายเรียกใครทั้งนั้นไม่มีใครได้ยินเสียงของแกหรอกไอ้หลานชาย คนใส่ชุดแดงคนหนึ่งหันมาดุ ชายหนุ่มจึงเงียบเดินตัวสั่นเทาตามไปด้วยความกลัว พอลงจากเรือนออกประตูบ้านได้ครู่เดียวเส้นทางเดินก็เปลี่ยนไปมันไม่ใช่ทางเดินในหมู่บ้านแต่เป็นถนนสายเปลี่ยวที่ตัดตรงอากาศยะเยือกเย็นมืดครึ้มสงบวังเวงมองไม่เห็นแสงตะวันแสงดาวทั้งๆที่เขาจำได้ว่าเมื่อครู่ตอนที่อยู่บนเรือนนั้นเพิ่งเป็นเวลาประมาณเที่ยงวัน ลุงลุงจะพาฉันไปไหนฉันกลัว ไปยมโลกเจ้าหนุ่มแกต้องไปสำนักของพระยายมแกตายแล้วรู้ไหม โน่นลิบลิบอยู่ขอบฟ้าโน่นคือสำนักพญายม ชายหนุ่มใจหายวาบเมื่อได้ยินคำพูดของชายชุดแดงเขาตัวสั่นมองไปยังปลายเส้นทางอันเปล่าเปลี่ยวสุดขอบฟ้านั้น พลันก็ได้เห็นบ้านเมืองประหลาดใหญ่โตมโหฬารตระหง่านอยู่ในรั้วกำแพงสูงทะมึนราวกับแดนเนรมิตที่ลึกลับน่าสะพรึงกลัว ประหลาดยิ่งนักเมื่อแลเห็นก็ไปถึงทันทีเดินผ่านซุ้มประตูของกำแพงใหญ่เข้าไปภายในเป็นเสมือนดินแดนลี้ลับมีผู้คนมากมายทั้งชายหญิงนั่งก้มหน้าง้อยเหงามีผู้คนยืนคุมอยู่เป็นกลุ่มๆ เขาถูกชายชุดแดงทั้งสี่นำไปยังห้องโถงห้องหนึ่งมีพญายมผู้เป็นใหญ่หน้าเกรงขามนั่งอยู่บนบัลลังก์สีแดงกลางห้องข้างล่างบัลลังก์ด้านหน้ามีเจ้าหน้าที่สองคนนั่งอยู่ทุกๆคนต่างจ้องมองมายังเขาเป็นตาเดียว มาแล้วเหรอเจ้าชื่อน้อยใช่หรือไม่ พญายมราชตนนั้นถามด้วยเสียงดังกังวานไปทั่วห้องโถง ใช่ใช่ครับชายหนุ่มตอบเสียงสั่นสะทกสะท้าน เด็กหนุ่มคนนี้ตอนมีชีวิตอยู่ทำบาปกรรมมากมายฆ่านกยิงนกตายนับร้อย เจ้าหน้าที่คนหนึ่งซึ่งอยู่เบื้องหน้าของสมุดบัญชีเล่มใหญ่เอ่ยรายงานขึ้น เจ้ายอมรับหรือไม่เจ้าหนุ่มเจ้ายอมรับหรือไม่ พญายมถามย้ำดวงตามีพลังอำนาจทั้งคู่จ้องมา ชายหนุ่มตัวสั่นเทิมกลัวจนขวัญหายพูดอะไรไม่ออกแล้วทันใดนั้นก็บังเกิดเหตุการณ์ประหลาดคือมีนกมากมายหลายชนิดนกกระยางนกกระจาบนกเขานกเอี้ยงนกพิราบบินพลูพลูมาพวกมันเหล่านั้นต่างตะโกนร้องเป็นภาษาคนอย่างแค้นเคืองฟ้องท่านพญายมว่า ท่านพญายมเจ้าชายหนุ่มคนนี้มันใจร้ายมันยิงฆ่าพวกเราทั้งๆที่พวกเราก็ไม่เคยเบียดเบียนทำร้ายมันก่อนเลยมันใจร้ายมันใจร้ายจริงๆ เสียงนกนับร้อยที่ผูกพยาบาทฟ้องร้องเสียงเส่งแซ่ ท่านพญายมโบกมือนกประหลาดฝูงใหญ่นับร้อยตัวนั้นพากันบินลับหายไป เจ้ายอมรับไหมเจ้าหนุ่มเจ้ายอมรับหรือไม่ พญายมถามอีก ครับผมผมยอมรับครับชายหนุ่มตอบยืนคอตกใจสั่นหวั่นไหว ยังมีอีกท่านพญายมชายหนุ่มคนนี้เคยเชือดคอไก่อีกสองตัว เจ้าหน้าที่คนเดิมรายงานเพิ่มเติมแล้วฉับพลันก็มีไก่ดำสองตัวไม่รู้ว่ามาจากไหนมันวิ่งเข้ามาแสดงให้เห็นภาพที่น่าสังเวชที่คอของมันห้อยร่องแร่งมีเลือดไหลย้อยพอมาถึงเจ้าไก่ตัวแรกก็พูดร้องขึ้นว่า เจ้าคนใจร้ายเจ้าเชือดคอข้าถึงสองหนเจ้าใจร้ายเหลือเกินข้าวิงวอนขอชีวิตเจ้าแต่เจ้าก็ไม่เวทนา บัดนี้ถึงคราวกรรมของเจ้าแล้วข้ามาเป็นพยานกรรมชั่วของเจ้าต่อหน้าท่านพญายม ไก่อีกตัวก็ร้องพูดฟ้องร้องเช่นเดียวกันชายหนุ่มไม่อาจจะปฏิเสธต่อบาปกรรมที่เคยทำไว้ไม่มีใครปฏิเสธหรือโกหกพญายมได้ เขายืนคอตกตัวสั่นน้ำตาไหลด้วยความกลัวและสำนึกผิด เจ้ายอมรับไหมเจ้าหนุ่ม พญายมพูดถามย้ำอีก ครับยอมรับครับ เขายอมจำนนต่อหลักฐาน ความดีล่ะเจ้าเคยทำความดีอะไรไว้บ้างหรือไม่ลองนึกสิตอนที่มีชีวิตอยู่ พญายมถามขึ้นอีกตามหน้าที่ชายหนุ่มคิดแล้วคิดอีกก็นึกไม่ออกเพราะกรรมมันบังตายืนนิ่งอ้ำอึ้งอยู่เช่นนั้น พญายมถามซ้ำอีกครั้งถามถึงสามหน นึกสินึกให้ดีไม่เคยทำความดีอะไรเลยเหรอเกิดเป็นคนอายุถึงสิบแปด สิบเก้าปีไม่เคยทำความดีเลยหรืออย่างไร แต่ชายหนุ่มผู้มีกรรมก็ยังคงยืนนิ่งทำหน้าสลดเพราะนึกไม่ออกเลยว่าตัวเองเคยทำความดีสิ่งใดมาบ้างเมื่อให้โอกาสถึงสามหนแล้วก็ยังตอบไม่ได้ยังนึกไม่ออกพญายมก็จนใจที่จะช่วยเหลือ ท่านจึงพูดสั่งขึ้นตามหน้าที่ของตนเองว่า นำไปลงนรกให้ชดใช้กรรมที่ทำมา สิ้นเสียงสั่งของพญายม ยมทูตสี่ตนก็ดึงแขนลากร่างชายหนุ่มออกจากบริเวณนั้นทันที แต่เหมือนสวรรค์โปรดยังไม่ทันที่เขาจะพ้นจากประตูห้องของพญายมพลันก็มีร่างเต่าใหญ่ตัวหนึ่งคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเข้ามาขวางทางไว้เต่าประหลาดตัวนั้นร้องขึ้นว่า ข้าแต่ท่านพญายมช้าก่อนช้าก่อนความดีของเขายังมีได้โปรดให้โอกาสแก่เขาเพื่อให้เขาได้กลับตัว เต่าใหญ่ตัวนั้นเดินเข้าไปต่อหน้าบัลลังก์ของท่านพญายมท่านพญายมก็ยกมือกวักยมทูตสี่ตนให้นำชายหนุ่มกลับเข้ามาอีกแล้วพูดว่า เอาเจ้าเต่าใหญ่ชายหนุ่มคนนี้มีความดีอะไรเหรอเจ้าจงเล่ามา เต่าตัวนั้นก็พูดเป็นพยานยืนยันขึ้นว่า ท่านพญายมชายหนุ่มคนนี้เขาเป็นคนช่วยชีวิตของข้าพเจ้าให้รอดตาย ข้าพเจ้าถูกชายคนหนึ่งจับมัดลากไปจะเอาไปฆ่าแต่ชายผู้นี้ช่วยชีวิตข้าพเจ้าไว้ บุญคุณของเขาใหญ่หลวงข้าพเจ้าจำได้ไม่ลืมเลย เจ้ามีสิ่งใดยืนยันพญายมถามเต่าตัวที่มาเป็นพยาน ที่ใต้ท้องของข้าพเจ้ามีชื่อเขียนไว้ท่านจงดูเถอะ เต่าประหลาดตัวนั้นบอกยมทูตตนหนึ่งก็เดินมาจับเต่าหงายท้องได้เห็นมีรอยอักษรสีแดงสลักชื่อไว้จริงๆไม่ใช่ชื่อของเขานี่ พญายมพูดขึ้นทันใดนั้นชายหนุ่มก็นึกขึ้นมาได้ถึงเรื่องราวแต่หนหลังเขานึกออกแล้วใช่แล้วเต่าตัวนี้เขากับพี่สาวของเขาเคยซื้อชีวิตมันไว้เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานึกได้เช่นนั้นก็ดีอกดีใจปลื้มใจรีบเล่าเรื่องช่วยชีวิตเต่าให้พญายมราชได้รับฟังครั้นพญายมได้รับฟังก็ยิ้มด้วยความเมตตาเอ่ยขึ้นว่า อืมความดีของเจ้ามีอยู่เอาละข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งเพื่อให้เจ้ากลับไปสร้างความดีปรับปรุงตัวแต่จำไว้นะ เมื่อกลับไปแล้วเจ้าจงบวชเป็นพระภิกษุรักษาศีลเจริญภาวนาให้ดีงามให้บริสุทธิ์ไม่เช่นนั้นกรรมหนักที่เจ้าฆ่านกนับร้อยร้อยตัวจะต้องตามทันและให้ผลเจ้าแน่นอนคราวนี้จะไม่มีใครช่วยเหลือเจ้าได้ไม่มีใครช่วยเจ้าได้เลยจำไว้ ชายหนุ่มผู้โชคดีมองเต่าใหญ่ด้วยสายตาที่ซาบซึ้งตรึงใจเจ้าเต่าใหญ่ตัวนั้นก็สบตาส่งไมตรีจิตความกตัญญูให้เขาเช่นเดียวกันแล้วมันก็เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมออกจากประตูห้องโถงของพญายมลับไป ไปเอาเขากลับไป พญายมราชสั่งยมทูตชุดแดงทั้งสี่ตน ยมทูตทั้งสี่ก็นำพาชายหนุ่มเดินออกจากห้องโถงแห่งนั้นมา พอเดินผ่านจะพ้นกำแพงหูของเขาก็แว่วได้ยินเสียงผู้คนร้องครวญครางโอดโอยโหยหวนแว่วมาเป็นสำเนียงที่น่ากลัวชายหนุ่มสะดุ้งร้องอุทานขึ้นว่า เสียงอะไรน่ากลัวเหลือเกิน เสียงคนที่ตกนรกพวกเขากำลังถูกทรมาน ยมทูตตนหนึ่งพูดบอกขึ้น น่ากลัว น่ากลัวเหลือเกิน ชายหนุ่มรำพึงอยู่ในใจ กลัวก็อย่าทำบาป กลับไปจงทำแต่ความดีตามคำสั่งของท่านพญายม คนที่มีโอกาสดีอย่างเจ้า มีเพียงไม่กี่คนนักหรอก พูดแล้ว ยมทูตชุดแดงสี่ตน ก็พาเขาลอยวูบ วูบ ไปทางถนนลึกลับเส้นเดิมเหมือนตอนขามา อึดใจเดียวเท่านั้น ก็แลเห็นบ้านของเขาอยู่กลางนา ชายหนุ่มเห็นแล้วก็แสนจะดีอกดีใจ โน่น ถึงแล้ว บ้านของเจ้า ไป พวกข้ามาส่งแค่นี้แหละ แล้วอย่าลืมที่ท่านพญายมราชบอกไว้ล่ะ พูดแค่นั้น ชายหนุ่มก็รู้สึกตัวตื่น ได้ยินเสียงแม่และพี่สาว ร้องไห้สะอื้นแว่วมา มีญาติและคนบ้านใกล้เรือนเคียงมานั่งล้อมกันอยู่เต็มเรือน เมื่อเขาฟื้นตื่นขึ้นมาแล้ว พี่สาวเล่าให้ฟังว่า เขาตายไปนานถึงหกชั่วโมง หยุดหายใจไปนาน ทุกๆคนคิดว่าเขาตายไปแล้ว แต่จู่ๆเขาก็ฟื้นขึ้นมา พ่อแม่ พี่สาว ญาติพี่น้องต่างดีอกดีใจและประหลาดใจ ชายหนุ่มเล่าเรื่องราวที่เขาไปพบเห็นในยมโลกให้ทุกๆคนได้ฟัง และหลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือนต่อมา เขาก็เข้าบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ตั้งใจรักษาศีล ปฏิบัติธรรมภาวนา ทำความดีให้เพิ่มพูน อุทิศบุญ อุทิศส่วนกุศลให้เหล่านกนับร้อย ซึ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เขาเคยเข่นฆ่าพวกมัน เขาบวชจนตลอดชีวิตไม่สึกเลย พระภิกษุรูปนั้นได้เล่าเรื่องราวการตายแล้วฟื้นของเขาให้หลวงพ่อฤาษีพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าสุงได้ฟัง เป็นเรื่องราวลี้ลับที่ได้พบเห็นในยมโลก ดินแดน หลังความตาย เรื่องนี้ท่านหลวงพ่อฤาษีท่านเล่าไว้เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ขอท่านสาธุชนทั้งหลายจงพิจารณาใคร่ครวญ อย่าทำความชั่ว จงทำแต่ความดี จงทำแต่ความดี สาธุ สาธุ สาธุ